สวัสดีค่ะ โค้ชจิ๊กค่ะ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ คำคำนี้นะคะ เป็นคำที่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นะคะ เป็นคนที่กล่าวไว้นะคะ แล้วก็มีบุคคลนะคะสำคัญระดับโลก คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกทุกคนเขารู้เขาใช้กฎนี้เขาใช้คำคำนี้กันนะคะ ในการที่จะพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จ ทุกคนนะคะ ระดับโลกเขาไม่ได้ทำนะคะ จากการที่เขาทำงานหนักๆแล้วเขาถึงประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่เขานะคะ ประสบความสำเร็จสิ่งที่เขาทำก่อนคือ เขาจะใช้จินตนาการของเขาก่อน คนสำเร็จเขาจะใช้จินตนาการนะคะ ใช้ความคิดว่าสมมุติเขาตั้งเป้าหมายว่าเขาสมมุตินะ อันนี้สมมุติเขาอยากมีเงิน100 ล้านนะคะ จินตนาการของเขาจะ เขานะคะจะใช้ความคิดเขานะคะจะเพ่งความคิดไปถึงนะคะเงิน100 ล้านบาทที่เขาได้ครอบครองมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่เขานะคะคิดว่าเขาได้เป็นเจ้าของมันเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจินตนาการไปก่อน เขาคิดถึงมันไปก่อน เขาคิดว่าสิ่งนั้นเขาได้ครอบครองมันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเวลาที่เขาจินตนาการนะคะ ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็มาลงมือทำ ทีนี้เขาก็ลงมือทำในสิ่งที่จะทำให้เขาก้าวไปสู่เงิน100 ล้านนั้นนะคะ คุณเองก็เหมือนกันนะคะ ถ้าในวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะประสบความสำเร็จ อยากนะคะ จะถึงเป้าหมายที่คุณวางเอาไว้นะคะ แต่คุณนะคะไม่ได้คิดถึงว่าคุณจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้อย่างไร คุณเอาแต่ทำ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  โดยที่คุณไม่ได้ใช้จินตนาการหรือว่าความคิดของคุณก่อน คุณนะคะ ถ้าวันนี้คุณอยากจะถึงเป้าหมายคุณนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องคิดย้ำๆ คิดซ้ำๆ คิดถี่ๆ คิดบ่อยๆนะคะ ยิ่งคุณคิดบ่อย คิดย้ำ คิดถี่มากเท่าไหร่นะคะ ในเป้าหมายในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ สิ่งนั้นนะคะ มันจะมาปรากฏอยู่ตรงหน้าของคุณ มันจะมาอยู่ในมือของคุณ อันนี้เป็นคน อันนี้เขาเรียกอะไร คนสำเร็จระดับโลก คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาได้ออกมาบอกนะคะว่ากฎนี้นะคะ กฎจักรวาล กฎแรงดึงดูดนะคะ คุณต้องจินต นาการในสิ่งที่คุณต้องการก่อน ในสิ่งที่คุณปรารถนาก่อน คุณปรารถนาสิ่งไหน คุณจินตนาการไปก่อน ใช้ความคิดของคุณไปก่อนว่าคุณได้มันมาเรียบร้อยแล้ว ว่าคุณได้ครอบครองมันเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วนะคะ คุณก็ค่อยมาลงมือทำนะคะ ไม่ใช่จินตนาการอย่างเดียวแล้วคุณจะไปถึงเป้าหมายอันนี้ไม่ใช่นะคะ คุณเข้าใจผิด คุณจินตนาการไปก่อนว่าคุณได้รับได้ครอบครอง ได้สิ่งที่คุณปรารถนาแล้วนะคะ ในจินตนาการเสร็จแล้ว คุณค่อยมาหาวิธีการว่ามาเรียนรู้ว่าคุณจะทำยังไง คุณถึงจะไปถึงเป้าหมาย อันนี้แหละคือนะคะ การใช้จินตนาการก่อน เขาถึงบอกว่าจินตนาการมาก่อนนะคะ แล้วความสำเร็จมันจะตามมานะคะ ทุกคนที่เขาสำเร็จระดับโลกต่างก็ใช้กฎข้อนี้กันทั้งนั้นนะคะ อันนี้ฝากไว้ให้คิดนะคะ ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ